สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่มาซื้อทีวีกันนะคะ มาอยู่ในร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่นะคะ เป็นห้างที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ในบ้านอีกนิดหน่อย ซึ่งเป็นเกี่ยวกับครัวเรือนเครื่องครัวประมาณนั้น ได้มาแล้ว <laughs> กุ๊กไก่หรือจะสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าที่นี่มีอะไรขาย เริ่มจากทีวีก็แล้วกันนะคะ เพราะกุ๊กไก่อยู่ตรงนี้ ใหญ่มาก นี่คือ ใหญ่ใหญ่มากๆ คือจะไปติดตรงไหนของบ้านเนาะยังนึกไม่ออกเลย ภาพชัดจัง ทีวีปล่อยให้เป็นเรื่องของคุณสามีนะคะ เราไปหาอย่างอื่นดูกันดีกว่า <laughs> นี่คืออะไรอะ เครื่องแช่เท้าเหรอ เออจริงๆด้วยล่ะ เครื่องนวดเท้าอะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เหมือนกับว่า นวดในน้ำอะ นี่เครื่องนวดหน้าเหรอ สงสัยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงเนาะ เดี๋ยวไปหาอะไรแปลกๆดูดีกว่า นี่คือลำโพงนะกุ๊กไก่ว่าคือลำโพงนะคะ สวยแปลกตามากเลย แล้วก็มีตู้เย็นนะคะตรงนี้ ตู้เย็น ราวตากผ้า จะบอกว่าราวตากผ้าที่นี่คุณภาพดีมาก ที่บ้านกุ๊กไก่ซื้อแบบนี้ไปเลยนะคะนี่ ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็นตู้เย็นแล้วก็ตู้แช่แข็งนะคะ นี่เครื่องล้างจาน เวิร์พูลราคาไม่แพงเลย นี่เตาแก๊สทางนั้นเลยนะคะ เตาแก๊สเขาจะขายคู่กับเตาอบนะคะ เยอะเลยที่นี่เขาจะขายคู่กัน เพราะว่ามีเตาแก๊สข้างบน เตาอบข้างล่างนะคะ อันนี้เตาใหญ่นะคะนี่ ฝั่งนี้จะเป็นเตาเล็ก ที่บ้านกุ๊กไก่ใช้เตาเล็กนะคะ ครัวเล็ก เตาอบสวยๆทั้งนั้นเลย เฮ้ยกุ๊กไก่เห็นไอ้เครื่องทำกาแฟรุ่นเก่าที่กุ๊กไก่เคยใช้ เดี๋ยวพาดูรุ่นใหม่ก่อน รุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ จะเป็นใช้กับกาแฟแคปซูลแบบนี้ค่ะ แบบที่เขาโฆษณาในทีวีอะ <laughs> นั่นแหละ ถ้าแบบเก่าจะใช้กาแฟผงเนาะ กาแฟบด จะอร่อยกว่าด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าด้วยความสะดวกสบายเนาะ นี่เมื่อก่อนที่บ้านใช้รุ่นนี้เลยนะคะนี่ ราคาถูกลงนะคะ ตอนที่กุ๊กไก่ซื้อ400 กว่ายูโรนะคะ แพงนะ แต่ตอนนี้นะคะมีเครื่องใหม่ๆมาตีตลาด ราคาก็ถูกลงนะคะ แต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เครื่องเบลเล่งเลยอ่ะโห มันจักเย็บผ้าเล็กๆเลยเนาะ ดูไปดูมา เฮ้ยนี่เครื่องทำกาแฟอะไรหน้าตาประหลาดมาก เหมือนนกเพนกวินเลยอ่ะ นั่นเหมือนเป็ดเลยเหมือนเป็ดใส่หมวกกันน็อก เฮ้ยเครื่องทำกาแฟอะไรนี่เพิ่งเคยเห็น มันใช่เครื่องทำกาแฟเหรอใช่นี่ไง เครื่องทำกาแฟจริงๆด้วย สำหรับแคปซูล89ยูโรเอง modern มากเลยอ่ะ อันนี้ modern เหมือนไข่เลยอ่ะเฮ้ยนี่เหมือนเป็ดเหมือนลูกเป็ดเลย นี่ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ เนี่ยกุ๊กไก่ยังไม่เคยเห็นเลยนะเพิ่งมาเห็นครั้งแรกที่นี่นะคะนี่ ไม่มาเดินหลายปีแล้วนะคะที่นี่ เครื่องนี้ก็เล็กกระทัดรัด59ยูโร ถูกอะไรอย่างนี้ กาต้มน้ำร้อน โอ้ไม่เคยเห็นนานแล้วเหมือนกันน่ะ มีไฟสีแดงน่ารักจัง ที่นี่จะไม่มีกระติกน้ำร้อนเหมือนบ้านเรานะคะ กุ๊กไก่ยังไม่เคยเห็นเลยนะ มีแต่เครื่องต้มน้ำร้อนแบบนี้เล็กๆเนาะ แล้วนี่คือเครื่อง คั้นมะนาวเหรอ ใช่คั้นส้มคั้นมะนาวนะคะ อ๋อพวกนี้จะเป็นที่คั้นน้ำผลไม้ที่ปั่นผลไม้หมดละ อันนี้ยังเป็นกาแฟอยู่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ปะเดี๋ยวอ่านสิ นี่เป็นทำกาแฟของอเมริกันนะคะ จะไม่เหมือน ของอิตาลี กาแฟคนละอย่างกันเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องคั้นน้ำแยกกาก แยกน้ำอะไรพวกนี้นะคะ ห่างไกลกุ๊กไก่มากๆ แล้วก็นี่จะเป็นเตารีด แทบไม่ต้องดูเลยเพราะว่ากุ๊กไก่ไม่รีดผ้านะคะไม่รู้จะดูทำไมเอาพาทุกคนมาดูแล้วกัน ชอบสีเดียวนี่แหละสีเขียว เท่านั้นเอง วิ่งหนีจากตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เป็นเครื่องซักผ้าแล้วนะคะเครื่องซักผ้าที่นี่ส่วนใหญ่เป็นฝาหน้าแทบทั้งหมดนะคะมีฝาบนบ้าง เดี๋ยวดูซิมีไหมนะวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นฝาหน้าหมดเลยนะคะแทบทั้งนั้นเลย ยังไม่มีเลยเนาะฝาบน น่าจะอยู่ฝั่งนู้น นี่ก็ฝาหน้าหมดเลย มองไปมองมาเหมือนนี่เขาเรียกอะไรห้องซักล้างนั่นเจอแล้วฝาบน ห้องซักล้างสาธารณะเนาะที่เขาเข้าไปจ่ายเงินหยอดเหรียญจะมีเครื่องแบบนี้เรียงเรียง ซื้อแล้ว Aspetta ยังดูไม่เสร็จเลยอ่ะเรียกแล้วเนี่ยฝาบนนะคะ ฝาบนมีน้อยมากเลย ฝั่งนู้นก็เป็นฝาหน้าหมดเลย มาดูแอร์กันบ้างค่ะมีน้อยมากๆเลย เพราะว่าที่นี่อากาศร้อนไม่กี่เดือนเองนะคะแล้วก็บ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านปูนจะเก็บได้เขาเรียกอะไรจะเก็บความเย็นได้ตอนหน้าร้อนเนาะในบ้านก็จะเย็นสบาย สวยมากเลยเครื่องนี้ดูเก่าแก่59 ยูโรไม่แพง เตาอบอันเล็ก เอาไว้อุ่นของอุ่นขนมปังอุ่นอาหารเช้านะคะ นี่เตาอิเล็กทรอนิกส์ เฮ้ยมันมีเตาปิ้งย่างด้วยเหรอ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลย เอาละ เดี๋ยวไปบอกคุณสามีก่อนกุ๊กไก่กับคุณสามีนะคะอยากได้เตาปิ้งย่างมาทำซุกี้ยากิมาทำบาร์บีคิวทำหมูกระทะพูดผิดอีกแล้ว แต่นี่มันออกห่างๆเนาะตะแกรงมันห่างไป อยากได้มากคืออยากหิ้วกลับมาจากเมืองไทยเลยล่ะแต่ที่ไม่พอนะคะ เฮ้ยมันทำน่ารักจังเลยอะ สีเดียวกับเตาอบอันเล็กเมื่อกี้เลย นี่เป็นไมโครเวฟนะคะ ไมโครเวฟไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เฮ้ยเห็นสีเขียวนั่นแพ้สีเขียวอีกแล้ว สวยจังอะ ดูนี่เขาทำแบบมีสีสันชอบมากเลยแรงสีแรงนะคะนี่สีส้มสีเขียวสวย น่ารักดีเหมือนกันเนาะ ที่บ้านกุ๊กไก่เคยมีนะคะแต่ว่ามัน เกิดอุบัติเหตุ แก้วข้างหน้าเนี่ยตรงฝาเปิดปิดเนี่ยมันระเบิดนะคะดีนะไม่เป็นอันตรายคาดว่าจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนกับอากาศเย็นแบบ เขาเรียกอะไรมัน วันนั้นน่ะกุ๊กไก่ใช้เตาอบอันเล็กอ่ะอุ่นขนมปังอยู่แล้วมันเป็นหน้าหนาวนะคะ เปิด
Puoi fare la TV macchina.
ประตูทิ้งไว้ไงแล้วความเย็นมันเข้ามาคิดว่าความเย็นกับความร้อนเจอกันกระจกข้างหน้าเลยระเบิดนะคะตั้งแต่นั้นก็เลยไม่ซื้ออีกเลย ของเด็ดค่ะของเด็ดต้องดูให้ได้ ใช่ของเฟอร์รารี่ไหมใช่จริงๆด้วยที่บ้านกุ๊กไก่มี รุ่นนี้เลยนะคะ นี่คือเครื่องทำพิซซ่านะคะ เห็นไหม ที่บ้านกุ๊กไก่ของกุ๊กไก่นะตรงนี้ดำไปหมดละ เพราะว่าใส่ชีสเยอะนะคะใส่มอสซาเรลล่าเยอะมันก็ล้นออกมา สะดวกมากนะคะเครื่องทำพิซซ่าตัวนี้เดี๋ยวไว้สาธิตทำพิซซ่าดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวนะคะมีกระทะมีหม้อ มีถาดสำหรับอบนะคะ นี่อันนี้เอาไว้ย่างสเต็กไว้ย่างเนื้อ ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ พิมพ์ขนมเค้กอันนี้ หม้ออยู่ฝั่งนู้น อยากได้อีกนะคะแต่ที่บ้านกุ๊กไก่ก็มีเยอะแล้วเนาะไม่มีที่เก็บ ผู้หญิงเราอ่ะชอบซื้ออะไรแบบเนี้ย เฮ้ยหม้อเล็กอันนี้น่ารักมาก ก็มีแล้วที่บ้าน ไม่มีที่จะเก็บอยากได้ นี่คือหม้อตุ๋นนะคะเนี่ยกุ๊กไก่ไม่กล้าใช้นะกลัวมีใบหนึ่งนะคะยกให้แม่ไปแล้ว กลัวมันระเบิด เพราะว่าเคยมีคนแบบว่าสะเพร่าใช้แบบสะเพร่าระเบิดเลอะบ้านไปหมดเลยอันตรายด้วยนะคะอาหารแบบกระเด็นกระดอนทั่วบ้านเลยล่ะ มาผู้หญิงเรามาหาได้ดูตรงนี้ดีกว่า ก็เป็นพิมพ์อบนะคะนี่สำหรับเตาอบ ไปทำขนม มีหม้อนะคะมีพิมพ์ขนมเค้ก เป็นของกระจุกกระจิกของเขาเรียกอะไรเครื่องใช้ในครัวนะคะ นี่ที่ใส่ขนมเค้กนะคะเวลาไปกินข้าวบ้านญาติบ้านเพื่อนก็ทำขนมไปก็ใส่ไปแบบนี้นะคะเนี่ยของกุ๊กไก่ก็ซื้อไว้1อันนะคะ เดินเล่นได้ทั้งวันนะคะตรงนี้ มีด ขายเป็นชุดราคาแพงนะคะนี่แต่สวยนะ มีที่นึ่งด้วยนะคะนึ่งแบบของเอเชียด้วย พนักงานน่ารักค่ะที่นี่ยอมให้ถ่ายวิดีโอนะคะกุ๊กไก่ขออนุญาต เห็นสีเขียวแล้วพักใจอ่อนอีกแล้วนะ โอ้โหชอบแต่อันนี้มันขายเป็นเซตนะคะ เมื่อกี้กุ๊กไก่เดินมาแล้วล่ะ ได้เขียงไปอันนึงมันไม่ใช่เขียงมันเป็นที่รองอาหารนะเนาะ โอ้ยนี่เป็นที่แบบเก็บความเขาเรียกอะไรความร้อน เราเอาอาหารไปกินที่อื่น เห็นแก้วเมื่อกี้ตรงนี้น่ารักมากเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูตรงนี้ นี่เมื่อกี้กุ๊กไก่ซื้ออันนี้ไป ชอบมากนะคะนี่ มันน่ารักอ่ะ นี่เป็นเครื่องชงกาแฟมอคค่านะคะ ก็จะมีคน ที่ชอบกาแฟแบบว่ามอคค่าแบบโบราณนะคะเนี่ยคุณสามีกุ๊กไก่ก็ชอบนะแต่กุ๊กไก่ชอบเอสเปรสโซ่มันมีครีมนะคะ นี่เป็นเครื่องทำกาแฟมอคค่าทั้งหมดเลยจะอยู่ตรงนี้ นี่แก้วนี้แหละที่กุ๊กไก่บอกมันน่ารัก มันเป็นลายโบราณนะเห็นไหมคล้ายๆของวินเทจเนาะเมื่อก่อนที่เขาเรียกอะไรนะหม้อเคลือบ ใช่ค่ะหม้อเคลือบคล้ายๆแบบนั้นเลย น่ารักอะ ถ้าอยู่ทั้งวันนี้ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปแน่ๆตรงนี้ก็เป็นของแต่งบ้านเนาะของสมัยใหม่นะคะ สวยแฮะ นี่เขาขายเป็นเซตเลย8ชิ้น8ชิ้นนี่นับฝาด้วยนะคะนี่ กรอบรูป นี่ก็เป็นพวก ที่เขาเรียกอะไรไว้ใส่เทียนนะคะไว้จุดไฟ จะขายเทียนและตรงนี้จะเป็นของตกแต่งบ้านละ มีอยู่หน่อยเดียวนะคะของตกแต่งบ้านตรงนี้1 ยูโรทุกอย่าง1 ยูโร ถูก ตรงนี้1 ยูโรเองเหรอจานใหญ่นั่นก็1 ยูโรดูป้าย นี่20 ยูโร 19.99 ก็20นั่นแหละเนาะ แหมเดี๋ยวส่องไอ้โหลสีเขียวข้างหลัง สวยนะสีเฉยๆเห็นชามใบนั้นงาม บ้าชามใบหนึ่ง30 ยูโรฉันไม่ซื้อหรอกแพงไปเปล่าเนี่ย แต่มันสวยเนาะ นี่สิงามมากเห็นไหมอันเนี้ยงามคุ้มราคานะคะแต่กุ๊กไก่ไม่ซื้ออยู่ดีแหละแต่มันสวยมากเลยอะ ตายแล้ว นี่ใบข้างล่างนี่ สวย แพงจัง แพงแต่สวยมากนะคะ ลายตรงนี้ก็สวย โอ้โหอันนี้30 ยูโรตายแล้ว สวยมากนะคะ แต่มันแพงมากเลยนะใบหนึ่งชามใบละ30 ยูโรถือว่าแพงมากนะคะ10 ยูโรนะคะ9ยูโร99เนาะอย่างเดิมแหละ10ขาดแค่เซนเดียวเอง ถือว่าไม่แพงและน่ารักมากๆเป็นที่ใส่ของกระจุกกระจิกนะคะมีลิ้นชักด้วยเห็นไหม น่ารักค่ะ ดูลิ้นชักเขาอันเล็กๆ นี่ลิ้นชักกระบองเพชร อันเล็กน่ารัก <laughs> มีที่จับเป็นรูปสับปะรดด้วย ชอบกันไหมคะวันนี้กุ๊กไก่พามาดูอะไรที่แปลกแตกต่างออกไปที่ยังไม่เคยทำคลิปเหมือนกันนะคะ วันนี้มาเดินเล่นมาเดินซื้อทีวีอ่ะ ถ่ายคลิปให้ดูซะเลยนะคะ ว่าบรรยากาศในร้านที่เขาขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ขายของกระจุกกระจิกในบ้านที่เมืองนอกเหมือนเมืองไทยเราไหมนะคะ อ้าวกุ๊กไก่ต้องกลับแล้วนะคะ คุณสามีไปรอข้างนอกแล้ว เอาทีวีไปใส่รถแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ